ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราสามารถใช้โทเค็นแลก skin ใหม่ของคิดได้แล้วนะครับตอนนี้ก็เปิดให้แลกนะครับตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับก็กดไปที่มุมบนขวามือนะครับคิดนะครับใช้อยู่ที่ 1,200 โทเค็นนะเหมือนกับของโคนันนะครับเท่ากันเลยนะ ให้เรากดแลกเลยครับแบบนี้แล้วก็กดยืนยันครับ นี่ครับ skin นี้คุ้มกว่านะคุ้มกว่านะครับเพราะว่าเป็นตัว meta นี่ครับ ได้มาละคิด เอฟเฟกต์สวยนะครับ skin เนี้ย สวยกว่ายอนนะครับ นี่เลยครับ ของคิดนะแล้วก็ถ้าใครนะครับกดแลกแล้วนะครับที่ดองไว้อ่ะ ก็อันนี้เป็นกรอบนะครับเป็นกรอบธรรมดานะครับอย่าลืมนะครับมารับโทเค็นนะครับ ที่ใช้สุ่มฟรีนะนี่ครับตรงนี้เลย80โทเค็นนะครับโทเค็นแว่นตาปึ๊บ แล้วก็นำโทเค็นไปสุ่มต่อได้เลยครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอ๋อถ้ามี2 skin นะครับก็จะได้รับเป็นป้ายนะครับป้ายฉายา โอเค ผมดองเอาไว้ skin ของโคนันนะ ส่วน โทเค็นที่เหลือนะครับก็อาจจะแลกเป็น ปุ่ม skin พวกนี้ก็ได้นะครับเนี่ยปุ่มป้ายประกาศนะครับแนะนำนะครับให้เลือกเป็นปุ่มดีกว่าครับ ปุ่มนี้หายากอีกประมาณ27โทเค็นนะไป ปุ่มสำคัญนะครับ ตอนนี้เรามีโทเค็นฟรีอยู่ เอาเมื่อกี้ได้80โทเค็นนี่ อาจจะต้องไปรับในกล่องข้อความนะครับแป๊บหนึ่ง เพราะว่าโทเค็นยังไม่อัปเดตนะครับ แป๊บหนึ่งโทเค็นเร็วๆนี้ เมื่อกี้มันแจกเพิ่มนะครับ80โทเค็นน่ะนี่ไงกดใช้ครับ โอเคแล้วก็ไปสุ่มต่อเลยครับเผลอๆนะครับมีโอกาสได้ skin ของโคนันอีก1 skin ฟรีๆเลยนะ นี่ครับ โอเคเดี๋ยวมาสุ่มต่อนะ มี105โทเค็น สุ่มทีละครั้งไปก่อนนะครับ โอเคยังไม่มานะครับ ปึ๊บ โอเคมา1ใบละปึ๊บ แล้วก็อีก5โทเค็นครับ ได้มาเป็น ได้เลือกเป็น40โทเค็นนะครับเลือกไปเลยครับ โอเค แล้วก็สุ่มต่อไปครับ ข้ามครับ ได้มาอีก1ใบนะครับ ยืนยัน ขอทีละ10แล้วกันนะครับปึ๊บ มาแล้วครับปุ๊บ ได้มาเป็นการ์ดนะครับ โอเค แล้วก็อีก15โทเค็น ปึ๊บ ได้ skin อะไรครับ เหมือนเดิมครับ40ก็รับไปครับรับเป็นโทเค็นดีกว่านะคุ้มกว่าครับเอาไปแลก โอเคประมาณนี้อีกประมาณ สุ่มทีละครั้งแล้วกันนะครับเพราะว่ามีสุ่มฟรีอยู่ ผมจะเลือกแค่ skin เดียวนะครับของคิดก็พอ โอเคไม่มาครับ ยังไม่มาต้องเป็นประตูม่วงนะน่าจะมา ประตูสีม่วง สีฟ้า ไม่มานะครับ ต่อไปครับ โอเคมาละ ชึบ มาลุ้นครับว่าเผลอๆนะครับอาจจะได้ skin ระดับ ultimate เลยนะ ชึบ อ๋อได้เป็น40นะครับ ต่อไปครับ ได้มาอีก1ใบครับสุ่มฟรีไปฮะ ได้มาอีก1ใบ โอเคอีก1ใบนะครับ สุ่มฟรีต่อฮะ ยังไม่มาครับ โอเคแล้วก็ ทีละ10แล้วกันนะครับปุ๊บ มีอีกเยอะนะครับมันใช้ฟรีไง อันนี้มาตั้ง4ใบเลยครับ ได้มาเป็นอะไรครับปุ๊บ skin rare หรือเปล่า เป็น epic ได้60นะครับโอเค อีกครั้งเดียวนะครับอีก2ครั้งอีก2ครั้งในธรรมดานี่ประตูม่วงปุ๊บ ประตูม่วง5ใบนะครับดู ชึบมาแล้ว ดำเนินการต่อครับ ชึบ โอเค ส่งฟรีอีก2ครั้งนะครับ ผมจะใช้โทเค็นนะครับแลกเป็นพวกเอฟเฟกต์ต่างๆของคิดนะ เพราะว่ามันคุ้มกว่านะครับ ไม่อยากเอายอนละ คือแบบเป็นตัวที่ไม่ meta นะครับ โอเค อีก1ใบนะครับให้ได้แล้วกัน โอ้ยากนะเนี่ย ชิปโทเค็นโอเคมาแล้ว แค่นี้พอนะครับพอเลย น่าจะเก็บชิ้นส่วนนะครับได้ครบละ โอเคไปครับ ไปแลกดีกว่าร้านค้า ตอนนี้มีอยู่ใช่ไหม ตอนนี้มีอยู่600กว่าโทเค็นนะครับก็จะแลกเป็นอันดับแรกนะครับก็เป็นปุ่ม skin นะครับ แน่ๆเลยฮะ นี่ครับปุ่ม skin ยืนยันครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับก็ อันนี้กรอบโปรไฟล์ครับของคิดใช้200เลยนะ กรอบโปรไฟล์ต่อแล้วกันนะครับ โอเคของคิด200แล้วก็ ป้ายประกาศคิวนะครับแล้วก็รูปโปรไฟล์โอเคน่าจะพอครับ พอครับทุกคนพอ ครบเซตเลยนะ ป้ายประกาศแล้วก็ท่าเต้นครับ ส่วน รูปโปรไฟล์พวกนี้นะครับก็ ไม่อยากได้นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์วาร์ปถาวร เอฟเฟกต์ สังหาร แล้วก็ อะไรเนี่ย หลังจากได้รับค่าความสนิทไม่ต้องเอานะครับ อันนี้เป็น เอฟเฟกต์แฮตทริก โอเคอันนี้ของคิดนะ โอเคน่าจะพอแล้วครับไม่มีอะไรละพวกนี้ก็ธรรมดาเลย แค่นี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดู skin คิดดีกว่า ของน่าจะอยู่ที่คลังก่อนนะครับของคลังก่อน อยู่ที่คลังหรือเปล่าเนี่ยคลังอยู่ที่คลังครับ อย่ากดขายนะกดดีๆนะครับกดใช้ นี่ครับป้ายประกาศ แล้วก็กรอบโปรไฟล์ครับ นี่ครับวิบวับนะครับทุกคนวิบวับนะ เดี๋ยวสวมใส่ให้ดูนะครับแล้วก็รูปโปรไฟล์ครับ รูปไฟก็วิบวับนะครับ แล้วก็อะไรอีกเนี่ย นี่ครับปุ่ม skin นะครับ หมดแล้วยังเนี่ย ท่าเต้นครับท่าเต้น แล้วก็ นี่ครับ ถาวรอะไรเนี่ย เอฟเฟก นี่ครับแฮตทริกโอเค เอฟเฟกต์สังหารนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูของแต่งดีกว่านะครับของ skin คิดนะ นี่ครับทุกคนมาแล้วครับคิด โคนันนะครับรูปโปขยับได้นะครับ ชึบ นี่นะครับ อันนี้ป้ายประกาศนะครับปลดล็อกแล้ว แล้วก็ท่าเต้นครับ นี่ครับท่าเต้น นี่ท่าเต้นก็มีนะฮะแล้วก็ปุ่ม skin ครับ แล้วก็ ไม่มีละ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดู skin effect ในเกมกันดีกว่านะครับ ส่วนใครนะครับอยากมีดีเกม rov Hero Skin อะไรนะครับก็ทำมาได้นะครับที่เพจแอดมินต้นที่พิเศษนะครับของจริงก็มีคนติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับ นะครับมาดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกติครับแล้วก็ passive ครับ นี่ครับ ปึ๊บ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 แล้วก็ skill หนึ่งครับ แล้วก็ skill 2ครับ แล้วก็ ultimate นี่ครับ ultimate แล้วก็ท่า warp ครับ แล้วก็ในส่วนของป้ายประกาศคิวนะครับ นี่ครับป้ายประกาศ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ skin ใหม่คิดนะครับถ้าใครได้ก็แนะนำจัดเลยครับ มาอีกทีก็ปีหน้าเลยนะ rerun อีกรอบนะครับ ปีหน้าเลยนานนะครับ ใครเป็น main ก็ไม่ควรพลาดนะครับเพราะตอนนี้ meta ของ RoV นะครับคือฮายานะครับ carry อ่ะ